บริษัท
เจ็ดนาฬิกาสี่สิบเอ็ดนาทีเรื่องเล่าเช้านี้ได้กลับมาฮะ
สนับสนุนโดย Mitsubishi Xpander ใหม่ ชีวิตที่เหนือกว่าทุกข้อจำกัด Big Camera ศูนย์รวมกล้องทุกมุมมองของการถ่ายภาพ ยันฮีโคเพนบรรเทาอาการปวดเมื่อยตามร่างกายจากเครือโรงพยาบาลยันฮี เป็นยาสามัญประจำบ้านแผนโบราณ อร่อยกับเตได้ทุกสไตล์ คิว พี เป็นได้มากกว่าน้ำสลัด เราเข้าใจทุกปัญหาสายตา จะตัดแว่นตาต้องมาที่แว่นท็อปเจริญทุกสาขาไฮยาเทียตัวยาโซเดียมไฮยาลูโรเนตบรรเทาอาการตาแห้งเนื่องจากเลสิกและหลังผ่าตัดดวงตา
ตัวตนที่ชัดเจน กล้าที่จะต่าง New Mitsubishi Pajero Sport Elite Edition
สัญญาว่าจะไม่ลืมวันเกิดแล้วนะตัวเอง แต่ถ้ากรดไหลย้อน วันเกิดยาบรรเทาอาการแสบร้อนกลางอกอาหารไม่ย่อยเนื่องจากกรดไหลย้อนชนิดน้ำ ออกฤทธิ์แบบ two action ทั้งลดกรดในกระเพาะ และยังสร้างชั้นเจลกั้นไม่ให้กรดไหลย้อน กรดไหลย้อนต้องวันเกิด อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
Dream World เปิดโลกแห่งความสุข สนุกทั้งครอบครัว หนึ่งถึงสามสิบ ธันวาคมนี้ คุณพ่ออายุ ห้าสิบ ปีขึ้นไป ผ่านประตูฟรี พักผ่อนเพลิดเพลินกับบรรยากาศที่สวยงาม สุขสนุกทั้งครอบครัวที่ Dream World
ซุปเปอร์กาแฟโฉมใหม่ ซองเปลี่ยน แก้วเปลี่ยน โลโก้ใหญ่ หอมอร่อยไม่เปลี่ยน ตัวจริงอย่าหยิบผิด
ห้าปีนะคะยามาฮ่าเท่านั้นรับประกัน ห้า ปี
ชิ้นส่วนมีปัญหาก็เปลี่ยนอะไหล่ได้
และรับประกันชิ้นส่วนยาวนาน
ประหยัดค่าอะไหล่ไปได้เยอะ ยามาฮ่าเท่านั้นรับประกัน ห้า ปี ใช้ดีบอกต่อ ห้า ปี
เคลียร์เมนเย็นสดชื่นเป็นคุณได้มากกว่า แล้วเฉียดสะใจกับแปดลายพิเศษ พาคุณลุ้นบินเชียร์แมตช์หยุดโลก พร้อมทัวร์ exclusive ที่อังกฤษและของรางวัลอีกเพียบ ง่ายๆ สแกน คิว อาร์ Code และกรอกรหัสหลังขวด ซื้อเลยที่ร้านชั้นนำและร้านติดดาว ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้
ขอเชิญร่วมงานมหกรรมสุดยิ่งใหญ่แห่งปี อุตสาหกรรมแฟร์ซื้อของไทยใช้ของดีสร้างอาชีพเสริมธุรกิจที่ดีพร้อม ยกขบวนสินค้ามาให้คุณได้ช็อปอย่างจุใจกว่า หนึ่งพันสองร้อย ร้านค้า พบกับบูธนิทรรศการบริการให้คำปรึกษาแนะนำและกิจกรรมเพิ่มทักษะอาชีพ ร่วมสัมผัสความบันเทิงจากเหล่าศิลปินนักแสดง ระหว่างวันที่ หนึ่งถึงสี่ ธันวาคมนี้ สี่โมงเช้าถึง สองทุ่ม ณ Exhibition Hall เก้าถึงสิบสอง Impact เมืองทองธานี จัดโดยกรมส่งเสริมอุตสาหกรรม กระทรวงอุตสาหกรรม
Power Buy Expo มหกรรมเครื่องใช้ไฟฟ้าส่งท้ายปี แจกใหญ่ทุกวัน รวมมูลค่ากว่า สามแสนแปดหมื่น บาท ผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ทั้งงาน พร้อมรับเครดิตเงินคืนสูงสุด สามหมื่นสามพัน บาท ที่ไบเทคบางนา ฮอลล์ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า พฤศจิกายน ถึง สี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
ผมใช้ชีวิตหนักทุกวัน ช่วงกลางวันมีอุบัติเหตุเกิดขึ้น ฟังดีๆนะครับ การ leak ร้อนในเจ็บคอ ผมใช้ยา งูอึ้งโกยตักเพียง แก้ร้อนในเจ็บคอ ด้วยยางูอึ้งโกยตักเพียง ผลิตจากสมุนไพรธรรมชาติ
ทีมบัวพันธุ์มาแล้วจ้า ภาพยนตร์ comedy action สุดฮาอารมณ์ดีส่งท้ายปี จะเป็นอย่างไรเมื่อหนุ่มหน้าหล่อสายหวาน จะขอเรียนฟันดาบกับตัวแม่สายจี๊ดของหมู่บ้านนำโดยแอนทองประสม กับคณาวุฒิ จ๊ะนงผณี กัจจิ และไฮอาภาพร บัวพันธุ์ฟันยับวันนี้ในโรงภาพยนตร์
ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้าร่วมสนุกกับกิจกรรม ส่ง เอ อาร์ ไขปริศนาลายกินรีกันอย่างล้นหลาม ติดตามประกาศรายชื่อผู้โชคดีได้ทางเว็บไซต์ ซี เอส สาม plus วันที่ ห้า ธันวาคมนี้
เช็ครายชื่อผู้โชคดีแล้ว
อย่าลืมดูละครลายกินรีด้วยนะคะ
ดูทีวีกด สามสิบสาม ดูมือถือกด สาม plus
โอเชียไลฟ์ซูเปอร์รีเทิร์น สิบทับห้า ประกันลดหย่อนภาษีที่ให้เงินคืนสูงตั้งแต่ปีแรก เพื่อไปลงทุนต่อปีที่ หนึ่งถึงหก รับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ปีที่ เจ็ดถึงเก้า รับเต็มเต็มๆปีละ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ปีสุดท้ายรับอีก หนึ่งร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ ประกันซูเปอร์รีเทิร์น สิบทับห้า จากโอเชียไลฟ์ไทยสมุทร
สเปรย์มังคุดไมเฮอร์เบิลไมบาซิน สกัดจากเปลือกมังคุดและสมุนไพร ช่วยลดกลิ่นปากที่มีสาเหตุหนึ่งจากคราบแบคทีเรีย สเปรย์มังคุดจากเกรเทอร์ฟาร์มา
สาวเก่ง แล้วผมล่ะ เก่งเหมือนกันไหม ต้อง Rejoice ที่เก่งไม่แพ้กัน Rejoice สามคุณค่าในหนึ่งผสานคุณค่าแชมพู เซรั่ม และน้ำหอม ให้ผมนุ่มลื่น หอมยาวนาน ช่วยฟื้นบำรุง Rejoice three in one
ช็อปหยุดโลกที่บิ๊กซี We Are Fresh หมูเนื้อแดงเพียงกิโลละ หนึ่งร้อยหกสิบห้า บาท We Are Fresh น่องติดสะโพกไก่เหลือกิโลละ เจ็ดสิบห้า บาท สมาชิก Big Point ช็อปที่บิ๊กซีรับส่วนลดทันที สองร้อย บาท ถึง ห้า ธันวาคมนี้ที่บิ๊กซี
ครอบครัวคือพื้นที่ลองและเรียนรู้ ที่ลองใหม่ได้เสมอ ดื่มแล้วลองเรียนรู้ไปกับโอวัลตินที่มีโอเมก้า สามหกเก้า และสารอาหารอื่นรวม สิบแปด ชนิด
เนี่ยค่ะแม่วิธีกางเต็นท์
โอวัลติน
เจ็ดนาฬิกาสี่สิบเจ็ดนาทีช่วงนี้เป็นช่วงของการสนับสนุนนโยบายรัฐบาลด้วยเหมือนกันท่านผู้ชมและสนับสนุนเรื่องเศรษฐกิจประเทศนี้
ค่ะ
กรมส่ง